วันนี้คุณโดนสไนแล้วหรือยัง
โอ้เดี๋ยว
ที่ยิง
ภาพ
ปั๊ม
ผมอ่ะ
ลดลอง
ยาว่ะปั๊มยาว่ะนี่แหละ
ไม่สู้ มันกลัวคนอื่นรู้ไอ้เหี้ย
แม่
เฮ้ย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 
เรียบร้อยตนโปเรียบร้อย
ตัวเดิมเลยเฮียตัวเดิมเลย
ขอให้พี่เชื่อใจผม เออตัวเดิมเลยตอนไหนอ่ะแม่งมันยิง
ยังอยู่เลย เยี่ยมบาปอะไรตัวเดิมเลย
ไอ้เวนแม่ง
เฮ้ย
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
คนละคนแต่แม่งก็สไนเหมือนกัน
มือดอก เฮ้ยวาสนา
โอ้เฮ้ยหลังเฮ้ย
อืม
อืมควาย
กูเหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่พี่มีตัว
เฮ้ยไปตัวนึงไปตัวนึง
จอดนี่แหละ ซุย
เอาโอ้สไนโอ้ กูโดนสไนอีกแล้ว
โอ้หน้าสั่นไอ้เหี้ยเออ
กูโดนสไนอีกมันจริงกูมาแต่ไหน
อ่าลงซะด้วยสัตว์
โอ้โอ้ อยู่ในสโมกโอ้
<laughs> โอ้
กูโซ
โห
กูโดนสไนอีกแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่ในสโมก กูอยู่ในสโมกไอ้เหี้ย สไน
ดูดิ เอ้ย
เฮ้ยพี่
เรียบร้อย แอร์ดับเลยดับเลยไหมล่ะ
คนละมุมกันเลย มันก็มันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
เฮ้ยพี่กูเดินไงแล้วพี่กูเดิน แล้วกูเดินด้วยไง เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
โอ้ เฮ้ยช่วยพล
สไนอีกแล้ว
ช่วยพลทหาร
กูวิ่งอยู่นะ
บน อ่า
โอ้โดนเนี่ย
อุ้ย
ตามเหรอ ผมยิงไม่ได้ผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างใน
กินตัวนึง
วิ่งจะน็อก
น็อกตรงรถน็อกตรงรถน็อก
อ่าตรงรถน็อก
กินน็อกกินน็อกตัวนึงกินน็อกตัวนึง
มันมาส้ม
ได้ไง
โอ้ สวยเพื่อน
อืมไม่เป็นว่ะ
ปืนท้าย
ดอกเนาะ โอ้ เฮ้ย นอก
เฮ้ย เล่นหน้ามึง ตัวอีกตัวข้างล่างตัวข้างล่าง
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเลยไอ้เหี้ย
เห็นกูเห็นกูสวยเพื่อน
น้อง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  เฮ้ยช่วยที
มาดิ
สวยครับ เอาอีก
สวย
อ๋ออ๋อสวยหมด
เออ
โอ้เจ็บเจ็บต้นไม้
ไม้ต้นไม้ต้นไม้
คุณตี้ด้วยเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยข้างหน้าเนี่ย เออเจ็บมาก
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ น็อกน็อกตัวนึง
สวยสวยพี่ ตัวนะมีตัวนะมีตัวนะมันมีคนขับด้วย
อ๋ออยู่ไกลอยู่ไกล
ก็คือรถพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
คืออยู่ข้างหลังเหรอวะไอ้รถตู้
สัตว์
อยู่ตรงเนี้ย
ฝั่งซ้าย
โอ้ยเล่นโอ้ยเหลี่ยมที่
ออน
มีเราข้ามไป
อยู่ในบ้านพี่ ชั้นสองชั้นสองก็มี
เฮ้ย
น็อกน็อกน็อก
สวยอมหน้าพี่เลย สวยครับพี่
เพื่อน เออเอาดิ
เดินไกลพี่
ว่าแล้วมีคนดันมาอ้อมจริงด้วยพี่ <laughs> สวยพี่หมดที่เห็น ปั๊ม เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนมึง น็อกอีก เฮ้ย
บอกมันก็โดดออกมาดิ
มีที่โฟอ่ะ มีที่โฟนะขับรถไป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 
ขับไปไหน
ขับไปก่อน
เรื่อย อืม
เฮ้ย สะพาน
ไม่โดนไม่โดน
โดดมาแล้วโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
เดี๋ยวมีตัวโดดมาโดดมายังอยู่นะยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
มันชุบเอง
สวย
เฮ้ยเฮียอะไรนั่นน่ะ จังหวะนี้แหละ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เรียบร้อย หมดตี้สัตว์ไม่พูดโอ้โห ลงล่างบ้านแล้ว อยู่ล่างบ้านล่างบ้านในห้องอืม สวยอีกควายมึงมานี่มึงมากูมึงมาคุยกับกูมึงเป็นเฮียอะไรมาอย่ายิงกู
วิ่ง ไม่กูยิงได้
โอเค
อ่าพี่เบนซ์ผมซ้อนผมซ้อนนะ
วายเหี้ย ร้อยนัดร้อยนัดไอ้เหี้ยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอาเป็นพี่ ควายสัตว์
เออ
สองตัวมีสองตัวพี่
อ๋อนอกบ้านนอกบ้านอยู่ข้างหลังข้างหลังอยู่มังเหลืองมังเหลือง
อ๋อ วะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเดี๋ยวกูดันให้เดี๋ยวกูดันให้ มาดิเหี้ย
กู
ภารกิจแย่งบ้าน
อย่าอย่าควบอย่าควบ
เอ้ยวิ่งกลับมาบ้านมันวิ่งกลับมาบ้าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอายิงอยู่
มันวิ่งกลับมาบ้านนะ
มันกลับมาแล้ว
ไปไหนอันเนี้ย เฮ้ย
หน้าพี่เลยพี่นัท
ใจเดียว ใจเดียว พี่เบนพี่ไปไหนไอ้บ้านจะยิง
แอะอ้อมอ้อม
เฮ้ย
เฮ้ยนัด
เรียบร้อย
เฮ้ย
กูว่าแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสัตว์
กูว่าแล้ว ดับเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เหลือคนที่ห้านะ
ดับแล้ว